ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ก็มาตามกันต่อครับ กับเลขเด่นบนล่าง 2 โตมา 1 โต ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ครับ สำหรับเลขเด่นบนล่าง 2 โตมา 1 โต งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ หลุดครับ หลุด นี่ครับ งวดที่แล้วหลุดครับ เด่นบนล่าง 2 โตมา 1 โต 1 กับ 7 เลขมาทั้ง 1 ทั้ง 7 เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะครับ ส่วนเลขเด่นบนล่าง 5 โตมา 1 ถึง 2 โต ก็เข้า 93 ครับ มี 1 2 3 7 9 ครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มี 12 13 19 92 72 73 79 93 ครับ เลขชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงให้สองคู่มี 73 72 หลุดครับ หลุด หลุดมากๆ แต่ว่าเลขข้างบนไปออก 93 ครับ ออก 93 ออกคู่นี้ครับ นี่ครับ ออกคู่นี้ครับ นี่ครับ 93 ออก 93 เข้าคู่นี้ครับ สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ก็มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นห้าโตครับ เด่นห้าโตมี 1 3 4 5 8 ครับ เด่นห้าโตมี 1 3 4 5 8 ครับ ครับ เด่นห้าตัวครับ เด่นห้าตัวมี 1 3 4 5 8 เลขมันบ่ค่อยชัดนะครับเนาะ จับไม่ บ่ค่อย ชัดแล้วครับ 1 3 4 5 8 ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ ปากกาก็บ่ค่อยออก ต้องเขียนย้ำครับ 3 ครับ เด่น 3 กับ 5 ครับ ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 3 กับ 5 ครับ ครับ เด่น 3 กับ 5 อ่ะ มาเบิ่งเลขจับคู่กันเลยครับ เลขจับคู่ก็มี 13 13 43 13 43 83 ครับ <coughs> ถ้าเลข 5 มาเนาะครับเนาะ เลข 5 มาก็มี 85 โอ้ย ปากกาครับ มีจิกก็บ่พอ 85 15 85 15 45 ครับ 85 15 45 18 14 แปดคู่ครับ 18 14 แปดคู่ แปดคู่ส่ำเก่าครับ แปดคู่ส่ำเก่า เด่น2คู่ครับ เด่น2คู่ครับ 15 13ครับ สองคู่เนาะครับเนาะ เด่น ครับ แคปหน้าจอครับบาดนี้ <coughs> ครับ สำหรับเลขเด่นบนล่าง2ตัวมา1ตัวประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ครับ เลขเด่น5ตัวมา1ถึง2ตัวมี 13458 ครับ 13458 เด่น2ตัวมา1ตัว 3กับ5ครับ เด่น3กับ5ส่วนเลขจับคู่ก็มี 13 43 83 18 85 15 45 14ครับ ถ้าหามาเนาะครับก็มี 85 15 45 14ครับ ส่วนชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงมี2คู่ครับ มี15กับ13ครับ 15 13ครับสำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเลขเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายครับ บ่แนะนำเนาะครับเนาะบ่แนะนำให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ